ผมจะไปทำไปกระโดดอยู่ตรงโคมไฟใช่ไหม จากนั้นก็คือจะทำการค้าของไว้รอ
It's no longer the vacationer's paradise it used. Pollution and swarms of zombies roam as you can find and hang in there. I swear we'll get to you. You'll find plenty of supplies there. Even if you have all you need, it should still offer a number of good hiding places.
สี่ถึงห้าอันสำหรับยารอบนี้ต้อง รอด
It's getting dark. Have you found a place to hide?
ใช่ รอบนี้ต้องรอด
How many arrows do you have? You can do this. It's almost sunrise.
มาแล้ว อุ้ยโดน
You survived the first night, but don't get cocky. It's only going to get... Just hang in there.
ไปละ
You'll be thankful you held back when daylight comes till we arrive. Do not let the sun go down while you are still angry. Well, this disaster at least save themselves and others from it.
เมื่อกี้ใครบอกนะสิบนาทีผ่านสรุปมันต้อง อยู่
The weather at Auric, and it looks like we won't be able to send out the team for a while yet. Self, before you go further, look around the town to see if there are any items that you've missed.
กองให้ได้เยอะที่สุด
These won't give you much time to relax.
เอาเป็นลูกซองแล้วกัน เก็บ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 เอ้ยก่อนที่ไอ้นั่นจะมาไอ้เลื่อยคราฟไว้โอ้โหได้อย่างละชิ้น อย่างน้อยก็อยู่รอดขึ้นจักหน่อยอยู่ เช้าแล้ว
However, there's just too much E M interference at the moment, so you'll have to keep going for one more night.
ไป เลยนะ กัดฟันกัดฟัน วนแถวนี้เหรอข้างในพี่โอเคข้างในดีนะยิงสู้ได้ไหมหรือไม่คุ้มมีอยู่สามสิบหกนัดเฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยมันได้อยู่นะทีนี้เราก็ไม่ต้องวิ่งแล้วนี่แล้วผมก็คราฟของนี่ไงถ้ามีถ้าเราวิ่งแล้วเราเราไม่รีบเคลียร์ถ้าไม่รีบเคลียร์คือจะไม่มีเวลาในการ ปั๊มยานะครับ
All you have to do to
ชนเลยชนสู้ไปซอมบงซอมบี้อ่ะมันก็งั้นแหละนะโอ้แม่เจ้า โอเคไม่ยิงสู้แล้วอันนี้ วิ่งวนแล้วกัน
Hurry! Get on!
กูต้องรออีกเหรอ เดี๋ยว โอเค จบเรียบร้อย ยี่สิบสี่นาที ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือว่าสามารถแสดงความคิดเห็นให้กันได้นะครับรวมไปถึงถ้าอยากดูการ live stream ของผมสามารถกดติดตามให้ผมได้นะฮะแล้วไปเจอกันใน live stream ครับผมมันจะมีการแจ้งเตือนเวลาผม live stream ฮะแล้วไปเจอกันนะทุกคน เจอกันครับ